1 ใน 84 เหรียญเนื้อทองคำแท้ เหรียญพระบรมราชชนก หลังเจ้าฟ้าศิริราช งานฉลอง 84 ปี โรงพยาบาลศิริราช ปี 2517 เหรียญโรงพยาบาลศิริราชครบ 84 ปี ตามประวัติเนื้อทองคำแท้ สร้างเท่าปีที่จัดงานฉลองคือ 84 ปี จำนวนการสร้าง 84 เหรียญ น้ำหนักทอง 12.85 กรัม เหรียญพระบรมราชชนก หลังเจ้าฟ้าศิริราช งานฉลอง 84 ปี โรงพยาบาลศิริราช ปี 2517 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เสด็จเป็นประธานเททอง ณ วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 3 กันยายน 2516 มีพระเกจิคณาจารย์ที่เจริญชัยมงคลคาถา อาทิเช่น สมเด็จพระสังฆราช วัดพระเชตุพน พระพุทธโฆษาจารย์ วัดราชบพิตร พระญาณสังวร วัดบวรนิเวศ พระวรรณรัตน์ วัดสังเวชวิทยาราม วรวิหาร พระธีรญาณมุนี วัดจักรวรรดิ เป็นต้น และมีพระเกจิที่มานั่งปรกและสวดพุทธาภิเษกในพิธีเททอง อาทิเช่น หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หลวงพ่อชื่น วัดตำหนักเหนือ หลวงพ่อเส่ง วัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อนอ วัดกลาง หลวงพ่อทองอยู่ วัดหนองพระองค์ หลวงพ่อแพร วัดพิกุลทอง หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อเกษม เขมโก หลวงปู่แหวน สุจินโน หลวงปู่สิม พุทธาจาโร เป็นต้น พระพิธีใหญ่ สำหรับเหรียญงานฉลอง 84 ปี โรงพยาบาลศิริราช เหรียญนี้เนื้อทองคำ สุดยอดความหายากมากๆ สร้างเพียง 84 เหรียญเท่านั้น พุทธคุณสูงทุกด้าน บูชาเป็นสิริมงคลอย่างมากนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ